ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของปางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะมะปางก็เลยชวนทุกคนนะคะ มาทำบูโจจบปี 2021 กับมะปางกันนะคะ ซึ่งคิดว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะคิดถึงการทำบูโจของมะปางแน่ๆเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากการร่างบูโจในวันนี้ก่อนนะคะ ด้วยดินสอดีๆสักด้ามหนึ่งนะคะ โดยเราจะร่างทุกๆหน้าเลยนะคะ ซึ่งปกที่มะปางได้ทำวันนี้นะคะมะปางก็จะเขียนเป็นคติที่เป็นข้อความทำให้มะปางจบปีนี้ได้อย่างดีนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่า happy mind happy life ค่ะ นั่นคือถ้าเราคิดดีชีวิตก็ดีค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ความคิดของเรา อยากให้ทุกคนนะคะมองชีวิตตัวเองหรือเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีนะ ทุกๆปัญหาที่ผ่านเข้ามาเราก็สามารถแก้ไขและผ่านมันไปได้นะคะทำให้เราได้เป็นเราอย่างทุกวันนี้ มันช่างดีจริงๆอะไรแบบนี้เนาะ หน้าต่อมานะคะก็จะมาทำ end of year reflection ค่ะ เป็นการรีวิวตัวเองนะคะ ว่าในปีนี้เราทำอะไรสำเร็จไปบ้าง ข้อเสียของเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ได้พบสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข แฮปปี้ที่ได้ทำมันนะคะ ปีนี้มีบทเรียนชีวิตอะไรที่สำคัญสำคัญกับเราบ้างนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็เป็นการสะท้อนตัวเอง ทบทวนตัวเองให้เราได้เป็นเราที่ดีขึ้นในอีก1ปีนั่นเองค่ะ หน้าต่อมานะคะมะปางก็อยากจะขอบคุณคนที่คอยอยู่เคียงข้างนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันทั้งเพื่อนของมะปางนะคะ เพื่อนร่วมงานของมะปางเราก็เลยว่าจะทำเป็น gift list เอาไว้นะคะ ว่าอยากให้ของขวัญใครบ้าง ส่วนของขวัญที่ปางเลือกไว้อะก็คือปากกาและดินสอ lamy นั่นเองค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะมะปางก็ใช้ในบูโจของมะปางด้วยนะคะ คือดีมากจริงๆทั้งดินสอแล้วก็ปากกาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบูโจจบปี 2021 ของมะปางนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ใครทำตามก็อย่าลืมแท็กมาใน IG ของมะปางให้มะปางได้เห็นด้วยนะคะ
ที่ปางเลือกปากกาลามี่มานั้นนะคะ เพราะว่าปางชอบสีสันการออกแบบแล้วก็ branding ของปากกามากๆเลยนะคะ ซึ่งปากกาลามี่เนี่ยก็คือเขามีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นชัดเจนนะคะ แล้วก็ออกแบบได้มีความทันสมัยอยู่เหนือกาลเวลาจริงๆนะคะ ตามเครื่องเขียนคุณภาพสูงนะคะ จากประเทศเยอรมนีนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาออกแบบแล้วก็ผลิตที่นั่นเลยนะคะ ทุกคนก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจนะคะของคนที่ได้รับปากกาแน่ๆเลยนะคะ รอบนี้นะคะ ปีใหม่รอบนี้ปางจัดมาด้วยกันทั้งหมด 7 ด้ามเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะทาง Lamy มีกิจกรรม Lamy Surprise Box นะคะ ก็คือซื้อสินค้าของ Lamy ชนิดใดก็ได้นะคะ มูลค่า 3,500 บาทภายในวันที่ 3 ธันวาถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะได้น้องมาครอบครองค่ะ ซึ่งข้างเราตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าข้างในกล่องนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าดินสอกระเป๋าปากกานะคะ ที่ออกแบบโดยศิลปินคนไทย
Juli Baker and Summer และ Bloody Hell Big Head นั่นเองค่ะ
ซึ่งในกล่อง2ใบเนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่ามะปรางอาจจะได้ซ้ำหรือเปล่านะคะ มันจะเป็นการสุ่มนั่นเองนะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดพร้อมๆกันเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก
เริ่มกันที่กล่องแรกเลยนะคะ 1 2 3 ชะดาหุยสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นดีไซน์ของ Juli Baker and Summer นะคะทุกคนนี่ข้างในเขานะคะก็จะมีความแบบเปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวที่เอาไว้ใส่ดินสอได้ใส่ปากกาได้แบบนี้นะคะ เป็นหัวแบบนี้นะคะสองด้ามนั่นเองเนาะแบบนี้นะคะ ทุกคนดูดีมากๆเลยนะคะ โอเคงั้นอีกกล่องหนึ่งล่ะ ทะเดโอ้ยได้ไม่ซ้ำค่ะทุกคนสวยมากเลยอะอันนี้เป็นของ Bloody Hell Big Head ค่ะ ก็ใครนะคะชอบลายไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมะปรางไว้ใต้คลิปเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โอเค เราเปิดกล่องของแถมกันไปหมดละ เดี๋ยวปางนะคะ จะพามาดูปากกานะคะ ที่ปางทำการซื้อมานะคะ ว่าปางซื้ออะไรแบบไหนมาบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอเริ่มต้นด้วยปากกาโรลเลอร์บอลก่อนนะคะมะปรางได้มาทั้งหมด 3 ด้ามนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่มะปรางชอบมากๆนะคะ เพราะว่าปากกาโรลเลอร์บอลเนี่ยมันเป็นลูกผสมค่ะทุกคนระหว่างปากกาลูกลื่นและปากกาหมึกซึมนะคะ คือหัวเขาอ่ะก็จะมีความเป็นลูกลื่นนะคะ แต่ว่าหมึกด้านในมีความเป็นหมึกซึม คือเส้นของเขาอ่ะจะมีความคมชัดมากๆนะคะ คือสีสวยมากๆปางก็เลยชอบมากนะคะ ก็เลยจัดมาด้วยกันทั้งหมด 3 ด้ามเลยนะคะ ก็จะมีสีเป็น Lamy Safari Yellow นะคะ แล้วก็อีก 2 ด้ามนี้นะคะ จะเป็นรุ่น All Star ค่ะ ก็จะมีสี Black Purple นะคะ แล้วก็สีกาไฟค่ะก็ถือว่าตัวนี้นะคะเป็นดีไซน์ตัวด้ามของเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ Lamy มากๆนะคะ คือถือปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะคะ ว่าเป็นปากกา Lamy นะคะ ส่วนหัวเป็นแบบถอดปลอกแบบนี้เลยนะคะ พกพาสะดวกแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นใช้ปากกา Lamy นะคะ ปังแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือเป็นปากกา ball pen นั่นเองนะคะ เป็นปากกาลูกลื่นนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่น Safari White Black Clip นั่นเองนะคะ คือตัวด้ามเขาก็จะเป็นแบบกดๆแบบนี้นะคะ พกพาสะดวกมากๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาดีมากค่ะทุกคนก็คือรุ่นนี้คือแบบ แนะนำสำหรับคนที่ต้องการความหรูหรานะคะ ในราคาเบาๆค่ะ ชอบค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นดินสอกดค่ะ อันนี้มะปรางนะคะ อยากได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็คือซื้อมาใช้เองนั่นเองนะคะ คืออยากลองมานานแล้วนะคะ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการแบบซื้อของขวัญตัวเองในวันปีใหม่เนาะให้ตัวเองนะคะ ก็จะเป็นดินสอกดแบบนี้เลยนะคะ ก็คือดีไซน์ก็มีความหรูหราแบบสไตล์ Lamy เขาเลยนะคะ ตัวที่มะปรางได้มาตรงนี้นะคะ ก็เป็นสี Yellow ค่ะ เป็นรุ่น Lamy Safari Yellow นั่นเอง และสุดท้ายนะคะก็เป็นปากกาหมึกซึมนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นดังของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ สีที่ปังเลือกมานะคะ ก็จะเป็นสีนี้ค่ะ เป็น Lamy All Star สีแปซิฟิกนะคะ ด้านในก็จะเป็นหัวหมึกซึมแบบนี้นะคะ นี่แบบถอดปลอกนะคะ แล้วก็สีต่อมาที่ปังได้มาอันนี้ได้มาเป็นเซตนะคะ คือเขาจะมาพร้อมปลอกแบบนี้สีเดียวกันเลยนะคะ สีที่ปังเลือกมาก็คือเป็น Safari Candy Fountain Pen นะคะ สี Aquamarine นั่นเองนะคะ ซึ่งด้านในเขาอะก็จะมีตัวหมึกซึมมาให้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ เวลาเราใช้นะคะ เพียงเราก็เอากระดาษตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็กด หมึกซึมเข้าไปนะคะ แล้วก็หมุนปอกเก็บเท่านี้เองนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเขียนบูโจแล้วก็ไอเดียของขวัญดีๆจากปากกาลามี่สวยหรูดูแพงนะคะ ที่แบบว่าผู้รับได้ใช้จริงๆนะคะ เมื่อได้รับนะคะ ก็ถ้าใครนะคะ อยากได้ของขวัญดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปตามหาซื้อกันได้ทั้งในออนไลน์แล้วก็หน้าร้านเลยนะคะ เดี๋ยวปางจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description box ของปางเลยนะคะ ก็ไปตามหากันได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าอย่าลืมนะคะ ซื้อให้ครบ 3,500 บาทนะคะ ทุกคนก็จะได้ Lamy Surprise Box แบบนี้นะคะ ซึ่งแบบสวยมากๆเลยนะคะ ก็คุ้มมากๆนะคะ เลยแนะนำให้ทุกคนนะคะ ไปซื้อให้ครบนั่นเองเนาะโอเคค่ะ ก็ปางก็ต้องขอตัวลานะคะ ไปห่อของขวัญก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย